สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ เมื่อคืนนี้ราคาทองคำปรับตัวลดลงไป เก้าจุดสี่เจ็ด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ดจุดสองห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสามร้อยแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสอง นะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวลดลงในช่วงท้ายตลาดในโคเม็กซ์นะคะ หลังจากเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดที่ประชุมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะว่าเฟดจะปรับลดมาตรการ คิว อี ครั้งละ หนึ่ง หนึ่งหมื่น ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ นอกจากจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความแข็งแกร่งพอที่จะลด คิว อี ลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งทำให้ทองคำมีความน่าสนใจลดลงในฐานะสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อ ราคาทองคำก็เลยลงไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยแปด นะคะ ในช่วงนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด นะคะ แนวโน้มเรายังมองว่ามีโอกาสที่จะปรับลดลงต่อนะคะ โดยมีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสอง นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสอง รับอยู่เนี่ย การพักตัวก็จะไม่นานนะคะ แต่ถ้าหากว่าลงไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เนี่ย การพักตัวก็จะนานนะคะ ในสัปดาห์นี้นักลงทุนก็จับตาดูการประชุม จี ยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเมื่อคืนนะคะ มียอดขออนุญาตก่อสร้างบ้านใหม่นะคะ ซึ่งออกมา ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็ต่ำกว่าคาดนะคะ ยอดบ้านเริ่มสร้างนะคะ ก็ออกมา ศูนย์จุดแปดแปด ต่ำกว่าคาด ส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตออกมา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่ากับที่คาดการณ์ แล้วก็คอ นะคะ อยู่ที่บวก ศูนย์จุดสอง นะคะ เท่ากับคาดการณ์ โดยรวมๆแล้วเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับที่คาดนะคะ แต่ว่าในเรื่องของบ้าน เรื่อง อ่า ยอดขออนุญาตสร้างบ้านนี่ก็ต่ำกว่าคาด แต่ก็ไม่ได้ทำให้ราคาทองคำปรับบวกขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ ดูไม่ค่อยมีผลกระทบมากนัก ถ้าเราดูภาพกราฟทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีแนวโน้มที่ราคาทองคำจะลด ปรับตัวลดลงต่อนะคะ มาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสอง นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าบริเวณนี้รับไม่อยู่นะคะ ก็จะลงมาต่อที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราก็ยังมองว่า หนึ่งพันสามร้อยสอง นะคะ ถ้ารับอยู่มีโอกาสที่จะดีดกลับนะคะ แล้วก็ให้ trading long นะคะ ส่วน การลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เนี่ย ก็จะเป็นการพักตัวที่นานขึ้นกว่าเดิมนะคะ สำหรับ ดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลงไป แปดสิบเก้าจุดแปดสี่ จุดนะคะ นี่ก็เป็นผลจากการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะว่าจะลด คิว อี ต่อเนื่อง ราคาน้ำมันดิบใน สเมก บวกขึ้นมา ศูนย์จุดแปดแปด เหรียญนะคะ นี่ก็เป็นผลจากการคาดการณ์ว่าสหรัฐจะเผชิญกับภาวะอากาศหนาวเย็นอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ซึ่งก็หนุนทำให้อุปสงค์น้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนเบรนท์ปรับลดลงไปเล็กน้อย ค่าเงินบาทปิดที่ สามสิบสองจุดห้าเจ็ด นะคะ อ่อนค่า เงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะ หลังจากการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดนะคะ สำหรับ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมาอีก ห้าจุดหกสี่ ตันนะคะ เหลือถือทองคำต่ำกว่า แปดร้อย อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง ตัน iShare ถือเท่าเดิมนะคะ เราดูภาพทางเทคนิคของ Silver นะคะ สำหรับ Silver ก็เคลื่อนไหว sideway ในกรอบแคบๆนะคะ เพื่อพักตัวหลังจากมีการปรับขึ้นมาแรงก่อนหน้านี้นะคะ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ระดับ ห้าสิบ นะคะ ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรมากนักนะคะ แนวรับมีที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะคะ แนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แล้วก็ ยี่สิบสอง แล้วก็ยังให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว ส่วน เงินบาทนะคะ เงินบาทผันผวนแรงนะคะ โดยในช่วงนี้ก็กลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งที่ทางเงินบาทในภาพรวมก็เป็นเคลื่อนเคลื่อนไหว sideway ในกรอบกว้าง แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสี่ แล้วก็ สามสิบสองจุดสอง แนวต้านที่ สามสิบสองจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบสาม นะคะ ให้ trading ในกรอบ เบรนท์ สามารถ ผ่านแนวต้านเดิมไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ยืนยันการปรับตัวขึ้นในครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นราคาก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงได้อีกนะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด แนวต้านมีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ให้ trading short สำหรับ Single Stock นะคะ เค ที บี เอช หนึ่งสี่ ก็ปรับตัวลดลงหลังจากไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้ ราคามีโอกาสปรับตัวลดลงได้ต่อนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังให้สัญญาณขายนะคะ แนวรับมีที่ สิบเจ็ดจุดสี่ แล้วก็ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แนวต้านมีที่ สิบเจ็ดจุดแปด แล้วก็ สิบแปด บาทนะคะ ส่วน True ยังเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบแคบนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้บ่งบอกแนวโน้มอะไรมากนักนะคะ แนวรับมีที่ เจ็ดบาทสามสิบ แล้วก็ เจ็ดบาท แนวต้านที่ เจ็ดบาทหกสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทแปดสิบ นะคะ ให้ trading ในกรอบ Jazz เอช หนึ่งสี่ นะคะ ก็สามารถ ผ่านแนวต้านเดิมไปได้นะคะ ต้องรอดูว่าสามารถยืนได้ไหมนะคะ ถ้าหากว่ายืนไม่ได้ แนวโน้มจะยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้น แนวรับมีที่ เจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสามสิบ นะคะ แนวต้าน เจ็ดบาทแปดสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทเก้าสิบ นะคะ ให้ wait and see ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็หลุด เก้าร้อย จุดนะคะ แต่ยังยืนเหนือเส้น moving average ที่บริเวณ แปดร้อยเก้าสิบสาม จุดได้นะคะ ตอนนี้หลุด แปดร้อยเก้าสิบสาม จุดลงมาแล้วนะคะ ก็ รอดูการ ปิดของตลาดในวันนี้นะคะ ว่าจะ rebound กลับมาที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม ได้ไหมนะคะ ถ้า ยังยืนได้ที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม แนวโน้มก็จะเป็นขาขึ้นต่อนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย การที่กปปสนะคะ จะบอยคอตหุ้นในกลุ่มชินวัตรนะคะ อย่างเช่น เอ่อ InTouch แล้วก็ Advance เนี่ย ก็จะทำให้เป็นปัจจัยกดดันตลาดได้นะคะ เพราะว่าทั้ง InTouch แล้วก็ Advance เนี่ยมี Market Cap สูงนะคะ ก็มีแนวรับสำหรับเซ็ตห้าสิบวันนี้ที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบหก นะคะ ส่วนตัว Future Series H นะคะ มีแนวรับที่ แปดร้อยแปดสิบหก แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบ นะคะ แนวต้านที่ เก้าร้อยหก แล้วก็ เก้าร้อยสิบสาม นะคะ สำหรับเซ็ตห้าสิบ ตัวส่วนตัว Series H นะคะ ก็อยู่ที่ เก้าร้อยหนึ่ง แล้วก็ เก้าร้อยเจ็ด แล้วก็ดูนะคะว่ายืนเหนือ แปดร้อยเก้าสิบสาม จุดได้ไหม ถ้ายืนได้ให้ trading long นะคะ แต่ถ้าหลุด แปดร้อยแปดสิบหก นะคะ ก็ให้เปิด short นะ แล้วก็ต้อง stop loss ในส่วนของสถานะ long ด้วยนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ